โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทอยู่บ้านจะพาทำกับข้าวสุกแสนอร่อย
เพราะน้องแพทเห็นว่าคุณน้าบ่นหลายวันแล้วนะคะ ว่าอยากกินต้มจืดไหนๆบรรยากาศก็ให้แล้วนะคะ
ใน
เดี๋ยวน้องแพทจะพาทำเลยจ้าคุณน้าอาสาไปเก็บผักให้เองเลยนะคะ
ค่ะ
ผักที่น้องแพทจะใส่ในต้มจืดวันนี้ก็คือยอดไซโยเต้จ้าไม่ได้มีแค่ยอดนะคะ
ค่ะ ไม่
มีลูกอ่อนๆด้วย อ่อนกำลังดีทำต้มจืดอร่อยส่วนหมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะใส่ต้มจืดได้นะแพทก็เลยต้องซอยเป็นชิ้นเล็ก
ส่วน น้อง
ๆ แบบนี้ก่อนต้องทำกันปั่นต่อนะคะ
แล้วก็ต้อง
ฟีฟ่าลีลาอย่างเฟี้ยว
ปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ
จากหมูชิ้นกลายเป็นหมูปั่นละเอียดต้องปั่นละเอียดไม่ใช่อะไรนะคะ
ที่
พอดีช่วงนี้คุณน้าบอกว่าเจ็บฟันอยู่ค่ะ ก็เลยต้องปั่นเท่านั้น
ก็
ปั่นเสร็จแล้วไม่รอช้ารีบใส่กันทั้งน้าทั้งหลานช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
ช่วย
ต่อด้วยใส่ขมิ้นทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
แล้ว
ใส่ยอดมะระหวานต่อนี่เยอะเกินนะคะ
หมด
น้องแพทจะใส่แค่ส่วนหนึ่งนะระหว่างที่รอแกงสุกนะคะ
ระหว่าง
คุณน้ากับฟีฟ่าก็นั่งกินข้าวโพดกันถึงต้มจืดแล้วนะคะ
วัน
ที่อื่นไม่รู้ทำกันยังไงน้องแพทเวลามีคนไม่สบายอยู่ๆอยากกินต้มจืดกันนะคะ
บ้าน หรือ
ก็จะทำกันแบบง่ายๆของกินเท่าที่มีจะว่าไปหม้อนี้ก็ใส่ครบอยู่นะใส่พริกด้วยชื่อต้มจืดมากๆเลยนะคะ
ใส่ แต่ ไม่ได้ สม
น่ากินไหมคะเวลาที่รอคอยก็มาถึงจ้ะทุกคนสุกแล้วเรียบร้อยลงเสร็จเราต้องมีเมนูที่สองก็คือน้ำพริกนะคะ
แล้ว ยก นั่น
วันนี้น้องแพทเสนอเป็นน้ำพริกปลาย่างจ้าจะเรียกว่าน้ำพริกปลาแห้งก็ได้นะ
หรือ พอเผาได้ที่กำลังดีแล้วใส่ลงไปในครกเลยค่ะ
น้องแพทเร่งมือตำน้ำพริกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณน้าเตรียมถาดข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยจืดอร่อยอร่อยตัดใส่ถ้วยกันบรรยากาศดีๆเย็นสบายแบบนี้นะคะซดน้ำต้มจืดอร่อยข้าวก็น่ากินบรรยากาศข้างหลังก็สดชื่นจ้าทุกคนมีใครสนใจมานั่งกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ต้ม พร้อม กับ มา